สวัสดีค่ะ
อันเพิ่นเอาหนังสือสวด
คลิปนี้เรามาอยู่ด้วยกันนี้นะคะ
ไว้ในหลังตู้จักผู้ใดเอาไว้มันละตกลง
มาเห็นญาติพี่น้องมาจากญาติพี่น้องมาแต่ทางเลยทางกาฬสินธุ์เนาะ
มันละตกลงแล้ว ส
ทางสกล
บ้าน ครับ
มันตกลง
อำเภอ
อ๋อ
แล้วไปนีบไว้
พัฒนา
จ้า
สะพอ
อำเภอพนานิคมทางสกลนครโอ้
สะพอผมเจ็บหูมันว่า
พนานิคมเขาก็ได้พี่น้องอยู่ได้บ้านบ้าน
กับปิ้นหู
บ้านไหน
โคก
โอ้ยกันว่า
บ้านโคก
ว่าผู้ไทย
จะเป็นพระลูกเลยเถอะย่าเอ้ยว่ะ
บ้านโคก
บ้านโคกไอ้ตรงโคกบ้านโคกเออ
จ้า
มันมีบ้านโคกสับขวัญอะไรอยู่
โคกจมขวัญนั่นล่ะ
โคกสะขวัญโคกสามัคคี
จ้า จ้าโคกสองขวัญนั่นล่ะ ได้พี่น้องอยู่หันพี่น้องเลี้ยงโง่ขุนอยู่หัน อืมค่อยไปอยู่
ฮะ
แล้วสุเจ้ามาแต่สิเลเนี่ยสัมภาษณ์เนี่ย ได้มาแต่สิเลวะมา
มา
มา
มาแต่พูดมาจากอำเภอพรรณนาบ้านนะบ้าน
มา เออโมบุญ
อืม
มาโมบุญยุกาฬสินธุ์นี่ครับ
อยู่บ้าน
จ้า
ก็เลยแวะมา
อ๋อเบิ่งแต่ข่าว
ครับเบิ่งแต่ข้าวมาเบิ่งเห็นนั้นเบิ่งกกไม้เบิ่งโอ้ยไม้อันนั้น ไม้อะล้างผมเบิ่งนะ
เออ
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 คือกกบางใหญ่เลยเนาะมันโค่นลงมาเบิ่ง
มาเบิ่งพอตอนน้อย
เบิ่งเบิ่งมันคือตัวน้อยๆโอ้
ๆแน่
บ่คือแล้วกับภาพ
ลุงมา
แน่เนาะ
ข่าว
ลุงมาแล้วบ่
จ้า <coughs>
เบิ่งมันคือข่าวมันคือว่ากกบางใหญ่
จ้า
โค่นลงตัดโอ้เบิ่งคือดูเดือดใช่ป่ะ
จ้า แล้วอัน เออแล้วอันอันรูปนี่ก็คือว่าประมาณว่าอยู่ดงอยู่ป่าบ่
นั่นล่ะเบิ่งเบิ่งอยู่ในเนาะมันละคืออยู่ดงอยู่ป่าคือนั่นโอ้ย
นี่เอานี่ไปให้แม่ มันลูก
อ่ะ
ไปเบิ่งก่อนนะ
เออ จ้า
มาแวะไปเบิ่ง
มาเบิ่งความจริงเนาะก็เห็นกับหูกับตาเลยเบิ่งแล้วก็ไปบอกเออเดี๋ยวฟังมันมีแม้นความจริงได้บ่
ครับ ว่านั่นล่ะเบิ่งโอ้ยบ่แม่น
<laughs>
ไก่เดียวลายกับกับข้าวเนาะ
เออ จ้าอ่านี่ค่ะพี่น้องมาแต่อำเภอพนานิคมนะคะ
ครับ
จ้ามากันหลายคนอยู่นะคะ
หลายครับรถหนึ่งพอดีเต็มรถ
อ๋อค่ะมากันเต็มรถปิกอัพคันหนึ่งเลยค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวท่าน
เต็มกันเลยแล้วก็พักผ่อนก่อนจะกลับ
ผม
อืมค่ะ
ปฏิเวทเตางอยนะ
จ้าเพิ่นที่ไปแวะเที่ยวเต่างอยด้วยนี่ค่ะมากันเต็มรถคันนี้เลยค่ะ มาด้วยกันนี่ค่ะ วันนี้มีพี่น้องอำเภอพนานิคม มาเที่ยวแวะ ไหว้เจ้าปู่เจ้าย่านะคะ
ครับผม
อ่า นั่งพักผ่อน
คือกับคนหลาย
กลางคืนก็หลายอยู่เด้ กลางคืนตอนหัวแรงสักหน่อยนี่ก็ล่ำแล้วนี่วันนี้จะมีการลำสามสิบหก
ลำ
นางลำผุนเด้มือนี้น่ะ
มื้อนี้น่ะ
จ้า ลำ
ลำนี่บ่ลำนี่ลานนี่บ่
ลำอยู่ล้านนี่แหละนี่
ชุดหนึ่งสามสิบหกใช่ไหม
สามสิบหก
ชุดหนึ่งเก้า
เออชุดหนึ่งเก้า ชุดสองชุดของเมียผู้ใหญ่
สองหนึ่งเก้า
ของเมียผู้ใหญ่สามสิบหก
สามสิบหกโอ้สงสัยจะมา
ชุดของยายเจือสิบ
เพิ่นเพิ่นลำถวาย
โคสูตร
ของยายเจือสิบ
เทศ
ใช่ไหม
เพิ่นรำถวายแก่หยังครับ
ลำถวายของยายเจือน่ะลำถวายแก้ถูกหวย
โอ
แสดงว่า
้
แสดงว่าแม่ผู้ใหญ่นี่ต้องมากับบ้านโคสูง
สงสัย
เพิ่น
อ่า
ซื้อลอตเตอรี่บ่ครับ
ถูก
สงสัยอันนี้แหละสงสัยจะเป็น
เออ จ้ะ
เพิ่นได้จักล้านล่ะ
ผู้ใหญ่บ้านที่โขสูง
ก็ได้เจ็ดหมื่นเกือบหมื่น
ชื่อละลูกได้แปดแปดหมื่น
แปดหมื่น
โอ้
จ้ะ
เพิ่นได้อยู่นี่บ่
จ้าเพิ่นก็ได้ความฝันเพิ่นได้อยู่แถวนี้แหละเพิ่นก็ขอเอาตี <coughs> ตี
ได้บ่
ตีของปงปงเป้งเป้งเอาอยู่นี่แหละค่ะ จ้าจ้า พี่น้องแถวบ้านเรา มากันเยอะค่ะวันนี้ มาจากอำเภอพนาโอ้ ทางนู้นเห็นไหมคะมืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกนู้นค่ะ เห็นไหมคะท้องฟ้าเหมือนจะมีเหมือนจะฝนตก เหมือนจะเป็นลมเป็นฝนเนาะ นี่ค่ะร้อนแบบนี้ไม่นานนะคะ ไม่นานจะเป็นฝนตกแน่
ดังไม่ว่าเป็นน้ำมันนั่น
นี่ ยายจิมมี่ ยายจิมมี่มาให้สัมภาษณ์หน่อย
ขายบ่
ยายจิมมี่นะวันไหนจะไปซื้อโทรศัพท์
แต่ว่า
จะเปิดช่อง YouTube
ถ้าเอาไปเสิร์ฟ
เปิดช่องแล้วค่ะแม่
คนใหม่นะคะ
นิ้ง
บุญถินนะคะ
โอ้นั้นเท่าเฮ็ดยังตะจุยนะ
แม่บุญถินกกอกแล้วว่าเป็นยายจิมมี่มันมีแล้วจิม
อีเป็ด
ฮะ
มี่
อุ้ยเขาอบเป็ดใส่
ลุงจิมมี่นะมันมีแล้วมันจะเอาเป็นแม่บุญถิน
แต่ก่อนเขาอบเป็ดใส่
อ๋อใช่นี่ช่องแม่บุญถินนะคะ
ช่องแม่บุญถินกกอกนะค
ไม่ล้างก็
แม่
ะ
ได้นะ
บุญถิ
เดี๋ยวก็
ก็ไม่ได้
นจะ
จะเปิดช่อง
ดอกเขาอบเป็ด
ตา
แล้ว
ใส่
จะเปิดช่องนะคะ
มาอยู่ตั้งนมตั้งนานแล้วยังไม่ได้เปิดช่องเลย
เอออีนาย
นี่
อีนายก๋วยเตี๋ยวเป็ดนั่นแหละ
และความรู้สึกจะเปิดช่องนี่คิดว่ายังไงคิดว่า
ช่วงนั้นพันถูกกัน
คิดว่าจะเอามา
ก็เลยเอาโอ่งไปให้
เปิดขายมะขามขายผักหวานขายหน่อไม้ขายเห็ดขาย
ทำ
พอได้มีช่องกับเขา
พอได้มีช่องกับเขา
เพราะมาอยู่นานแล้วไม่มีช่อง
มาอยู่นานมาที่แรกเลย
ไม่มีช่อง
ไม่มีช่องเลย
เพื่อนทำก็ไม่ทำ
เพื่อนทำก็ไม่ทำเพราะว่ามันทำไม่เป็นมันไม่ได้เรียนหนังสือ
อืม อ่าแล้วทีนี้ทำไมถึงอยากจะทำ
เห็นเพื่อนเขาทำหลายคนก็อยากจะทำ
คนอื่นเขาก็ไม่เป็นกับหนังสือเหมือนเรา
คนอื่นเขาก็ไม่เป็นเขาก็ทำ
เขายังทำได้
ก็เลยคิดจะทำลองดู
อ่านี่ค่ะ
ฝากด้วยนะคะช่วยดันช่วย
นี่คือ YouTube ยูทูบเบอร์ใหม่
ถ้าล้างบ่ไหวก็ย่าเด้อ
มาซื้อของด้วยนะค
คิดจะทำ
ค่อยว่ามันไม่ได้ดอก
ะ
คิดจะทำยูทูบเบอร์ใหม่อายุเท่ากับย่าหนิงนะคะห้า
ไปใส่กะ
จ้าห้าสิบเอ็ด
สิบเอ็ดป
ต้องล้างผงีล้างนั้นดีๆ
ปีแล้วค่ะ
เท่าเท่ากันกับย่าหนิงคือยายถิน
แต่ก็
ยายถินจะเปิดช่องยายถินกกตูมไม่ต้องเอาและกกกอกนะ
จะยายแม่บุญถิน
เอายายถิน แม่บุญถินกกตูม
เพราะว่าเขารู้จักแต่บุญถิน
เอาจะเปิดช่อง ใช่ จะเปิดช่อง
เพราะว่าเป็นย่าจิมมี่นะมันมีแล้ว
หรือว่าเป็นหรือว่าเอาเป็นแม่บุญถิน Channel ก็ได้นะ
เบอร์รถเบอร์
แม่บุญถินก็ได้
คะ ใช่นี่ค่ะ
บ้านแล้ว ค่ะ
นี่ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ เปิดเมื่อไหร่ก็ติดตามด้วย
แสดงตัวเดี๋ยวเปิดเมื่อไหร่แสดงตัวยังไม่ได้ไปซื้อโทรศัพท์เลย
ค่ะ
<laughs> โทรศัพท์ก็ยังไม่มี
ยังไม่มีทุนเลยค่ะ
แล้วยังจะเปิดช่องยังไงเนาะจะกลับแล้วหรือคะ
ขายมะขามก่อน
อ๋อนี่ค่ะ พี่น้องทางค่ะค่ะค่ะฝากช่องย่าหนิงกกอกหน่อยนะคะ เปิดไปดูเลยเห็นพวกคุณทั้งนั้นเลยนี่ เดี๋ยวก็
ผมดูประจำนะครับ
ลง
ดู
ค่ะ
ครับ
จ้า
เดี๋ยวจะมาใหม่ค่ะ
จ้า ไปนี่ก็ไปกดดูเลยเด้อช่องย่าหนิงกกอก แล้วจะเห็นเราแล้วนี่
บ้านก่อนนะคะ
อำเภอวันพนาค่ะ จ้า
เดี๋ยวจะมาใหม่อีกจ้า
จ้า
จะมาดูพญานาคสวยๆนะจ๊ะ
จ้า
เห็นมาเห็นด้วยตาแล้วโอ้ยสวยมาก
จ้า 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 จ้าจ้า
เห็นคนๆแต่เสียใจไม่ได้เห็นลุงพลพี่พลนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ มาวันใหม่ค่ะ โอกาสหน้า
จ้า
ค่ะ โอกาสหน้ามาใหม่นะคะ จ้า นี่
มาอีกแน่นอนรอบสอง
ค่ะ บอกมาอีกแน่นอนรอบสองค่ะ ก็อยู่อำเภอพนานิคมใกล้ๆบ้านเรานี่เนาะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวแม่บุญถินจะพูดลาวให้ฟังเลย ถ้าเปิดช่องแล้วจะพูดลาวพูดไทยไม่เป็น
แม่พูดถิน อ้าว ดูยูทูบเบอร์ใหม่ รู้ไหม รู้ไหมนี่ ย่าหนิงเปิดช่องแล้ว ตอนนั้นความดันย่าหนิงเท่าไหร่รู้ไหม เออ
ถ้าเผลอเรียได้
ตอน ตอนนั้นความดันย่าหนิงเท่าไหร่รู้ไหม ความดันย่าหนิงปกติ พอมาเปิดช่องรู้ไหมว่าเท่าไหร่ <laughs> ร้อยแปดสิบ
ความดันสูงทันที
ความดันสูงมาได้ยังไงเนาะ ไม่รู้เนาะคะ
เพราะว่ามัน
ไม่รู้มาได้ยังไงในเมื่อเราก็ไม่เครียดนะคะ
ไม่ได้เครียดไม่ได้คิดมากแต่มันมาเอง
ไม่ได้เครียดไม่ได้คิดมากอะไร แต่มันมาเอง มาเพราะอายุมั้งเนาะ อายุเราแก่ แล้วความดันเราเลยขึ้นมา ก็คงจะเป็นได้ ยายละหวัดดีหน่อย ยายละความดันเท่าไหร่แล้ว มาอยู่นี่นะ ความดันดีมาก
โอ้ยเต็มร้อย
ฮะ
ยายละเงินเยอะ
เต็มร้อย
โอ้ เงินเยอะหนูเอาเก็บเงินใส่กระเป๋าค่ะ วันนี้ได้ไหมคะหนู ดูสิคะยายละวันนี้นะเก็บเงินเข้ากระเป๋าอายใหญ่เลย <laughs> โอ้ย ยายละไม่หันหน้ามายายละอาย
นี่เห็นไหมตัง
เห็นไหมคะ เงินยายละได้เจ็ดร้อยแล้ววันนี้ เห็นไหมคะ
เจ็ดร้อยแล้วนะคะทำทุกอย่าง
อืม นี่ ทำทุกอย่าง
ที่จะได้เงินยายละต้องทำทุก
ที่จะได้เงินล้างถ้วย
รำก็
อย่าง
ล้างชาม
รำล้างถ้วยล้างชามล้างอะไร
รับจ้างลำ เดี๋ยว
รับจ้างรำ
ตอนบ่ายยังไม่เสร็จนะนี่ ยังไม่ค่ำนะได้เจ็ดร้อยนี่ ได้รับจ้างลำอีก เป็นพันอ๋อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดินทาง
จ้
ค่ะโชค
ปลอดภัย
าจ้าจ้
ดีค่
นะค
า
ะ
ะ
ฝากช่องยะหนิงกกอกด้วยเด้อค่ะจ้า
ค่ะโอกาสหน้ามาใหม่นะคะ
จ้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อปะข่อยแล้ว
<coughs> จ้า วันนี้
คือบ่อยู่ถ่าข่อยล้ำจะฟ้อนจะก่อนยังเมื่อ
วันนี้ยายละได้ไปครึ่งวันเจ็ดร้อยบาท ครึ่งวันยังไม่ค่ำ
ก็ฉันทำงานนะวันนี้นะฉันทำงานจริงๆ
ใช่ ใช่ ยายละทำงานวันนี้
ทำงานไม่ได้หยุดจ้าขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยเด้อ
ยายละทำงานขยัน ยายละก็เลยได้เงินตอบแทนมาก เพราะยายละขยัน
จานก็ล้างถ้วยก็ล้าง
เออ
บายศรีก็ขาย
เออ
พวงมาลัยก็ขาย
เออ
ไปปัดไปกวาดอีกห้า
ยังลำยังลำอีก
และยังรำอีกนะสามสามชุดใช่ไหมรำสามชุดใช่ไหม
สาม เออ โอ้ แสดงว่าวันนี้พันกว่าแล้วเอานอนดูสิคะนอนแบบสบายเลยอ่าอีกด้วย <laughs> อยู่ได้สบายวันนี้เห็นไหมคะนอนแบบสบายเลยนี
บาสียังไม่เย็บเลยนอนก่อน
่ อ่าอ่านอนก่อนเพราะว่าวันนี้สบายแล้ว
สบายแล้ว คุ้มค่าแรงแล้วนะคะ
<laughs> คุ้มค่าแรงแล้วถ้าเราได้วันละเท่านี้เราก็สบายกันแล้ว
ต่อไปก็แบ่งให้แม่บุญถิ่นด้วยนะ
จ้า
แม่บุญถิ่นก็จะทำ
จ้า
เออแม่บุญ
จ้า
ถ้าได้วันละสามร้อยโอ้ยมาทุกวันทุกวัน
ถินก็ชอบ แม่บุญถินลำตอนเย็นนี้ก็ได้แล้วสามร้อย
จ้า อ้าว
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
จ้า งั้นคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
ต้องได้แน่ๆ
สวัสดีค่ะ
สามสิบคน
กด
สามสิบหกคนนะคนละสามร้อยนะ
อ๋อค่ะ
เห็นเขาคุยกัน
เหรอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ
นั่นแหละถ้าแม่บุญถิ่นรำด้วยนะอาจจะให้
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะคลิปนี้
เขาไปบอก
คลิปนี้สวัสดีนะคะติดตามคลิปหน้านะคะ
ยายสีน้ำยาย
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ